นะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้องและสมาชิก ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิตินะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น วิ่งบนนะครับเนาะก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณเนาะเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ นะครับเรามาดูกันต่อเลยนะครับนอกกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาล ฮานอยนะครับเด่นวิ่งบนนะครับเนาะ ก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูสถิติกันก่อนนะครับ สถิติที่อาจารย์คิดคำนวณไว้ได้8กับได้9นะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก5 9 6 2ตัวล่างออก99นะครับ สูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ9มาบนมาล่างนะครับเนาะ สูตรนี้ก็ยังเดินต่อนะครับสูตรก็จะมีว่า หลักร้อยบวกกัน1ครั้งหลัก10บวกกัน3ครั้งเท่ากับบวก5บวก1นะครับเนาะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดหน้าสูตรก่อนนะครับ นะครับเรามาเริ่มทำการคิดคำนวณสูตรนะครับไปพร้อมๆกันเลยเนาะ9บวกกัน3ครั้ง9 3 27 27บวก0เป็น27 27บวก5 32บวก1เป็น33นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก6 3 0 2ตัวล่างออก3 0นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ3มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ3บวกกัน3ครั้ง3 3เป็น9 9บวก6เป็น15บวก5เป็น20บวก1เป็น21นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะ งวดถัดมานะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก0 1 7 2ตัวล่างออก0 4นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ0มาแล้วก็1ก็มาเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับ1บวกกัน3ครั้ง1 3ได้3 3บวก5เป็น8 8บวก1เป็น9นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับ3ตัวบนนะครับออก780 2ตัวล่างออก93นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ8มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับท่านผู้ชม8บวกกัน3ครั้ง8 3 24 24บวก7เป็น31บวก5 36บวก1เป็น37นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนนะครับออก5 6 1 2ตัวล่างออก4 7นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ6มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ6บวกกัน3ครั้งนะครับ6 3 18 18บวก5 18บวก5เป็น19โทษที18บวก5เป็น23 23บวก8เป็น23บวก5เป็น28บวก1เป็น29นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก5 9 6 2ตัวล่างออก9 9นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ9มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ9บวกกัน3ครั้ง9 3 27 27บวก5เป็น33เท่านี้นะครับ9 3 27 27บวก5เป็น32 32บวก5เป็น37บวก1เป็น38นะครับเราก็จะได้เด่น7กับ8เนาะ สถิติ ฮานอย เด่น วิ่งบนนะครับวันที่ 23-11 นะครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและสมาชิกที่น่ารักทุกท่านถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะ ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอนะครับคลิปการคลิปนไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ